สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามากินข้าวด้วยกันนะคะ ก็มีอาหารหลายๆอย่างนะคะ ที่เห็นนะคะ ก็มีนะคะ ต้มปลาดุกนะคะ ต้มยำปลาดุกนะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ต้มยำปลาดุกนะคะ แซ่บอร่อยน้ำพริกปลาร้าแซ่บอร่อยจ้าลงตัวกันไปเลยนะคะ แล้วก็มีหลายๆอย่างนะคะ หมูนึ่งนะคะ หัวหมูนึ่งนะคะ พร้อมแตงกวานะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ไปด้วยกันแตงกวาใบใหญ่นะคะ แล้วนี่ก็มากินกันได้อีกแล้ว น้ำจิ้มแซ่บๆไว้จิ้มกับนี่ค่ะเกี๊ยวแล้วก็ฮอทดอกนี่นะคะ ร้อนๆแล้วก็แบบเราก็มีข้าวนะคะ แล้วพร้อมผักด้วยนะคะ พร้อมผักนะคะ ผักโหระพานะคะ พร้อมผักเลยนะคะ จิ้มกับน้ำพริกปลาร้ามันก็อร่อยลงตัวไปเลยนะคะ นี่ค่ะกำลังจัดอาหารให้ดีนะคะมองกล้องเดี๋ยวขอจับกล้องก่อนนะคะ จะได้ดูเห็นชัดๆนี่ค่ะ ต้มปลาดุกนะคะ ต้มยำนี่หมูนะคะ หมูนึ่งนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ ไปด้วยกันเลยนะคะ จะกินอะไรก็เดี๋ยวแกะน้ำจิ้มก่อนนะคะ แกะน้ำจิ้มให้เรียบร้อยนะคะพอจะมาจิ้มกับเกี๊ยวฮอทดอกทอดนะคะ นี่เทลงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมผักนะคะ ผักนี่เดี๋ยวเราก็จะได้ทานด้วยกันนะคะ มีส้มตำอีกต่างหากนะคะ แซ่บมีน้ำจิ้มจิ้มฮอทดอกนะคะเกี๊ยวนะคะ เกี๊ยวแบบอร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะ กินอะไรที่มันอร่อยนะคะ มันก็ทำให้เรามีความสุขนะคะ พวกอาหารเนี่ย เราอยากกินอะไรเห็นอะไรเราก็กินให้อร่อยและอิ่มหนำสำราญไปเลยนะคะ นี่นะคะปลาดุกต้มยำปลาดุกนี่ค่ะหูหมูนะคะ มีพร้อมแตงกวาไม่ต้องไปผ่าเป็นชิ้นเล็กๆหรอกค่ะ เรากินแบบนั้นนะคะ วันนี้เราก็จะมีขนมจีนนะคะ ขนมจีนกินไปด้วยกันนะ พร้อมกินกับส้มตำนะคะ เราก็หยิบขนมจีนนะคะ ใส่จานไว้เลยค่ะ ใส่จานนะคะ กินกันให้อร่อยไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะทุกๆวันนะคะ เราได้กินข้าวแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราสบายใจนะคะ กินไปแล้วนะคะ ร่างกายเราก็รู้สึกว่าดีนะคะ กินของที่มันอร่อยนะคะ ร่างกายเราก็จะดีนะคะ ปัจจุบันนี้ก็แย่มากนะคะ สงครามเกิดขึ้นนะคะ เพราะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าคนไทยเราสามัคคีรักใคร่กันนะคะ จะดีนะคะ ตอนนี้เราขอกินขนมจีนกับส้มตำนะคะ แซ่บมากนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะ น้ำพริกก็อร่อยนะคะ เราใส่ปลาทูค่ะ พร้อมผักก็มีอย่างเดียวนะคะ ใบโหระพานะคะ ใบโหระพาสดเลยนะคะ สดๆนะคะ มาจิ้มส้มตำนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ อร่อยมากๆนะคะ กินอะไรอร่อยนะคะ มันก็ทำให้ทุกคนมีความสุขนะคะ การกินนะคะ แล้วให้กินตรงเวลาอาหารที่เราจะกินให้มี ช่วงเช้าจะเป็นอาหารที่สำคัญที่สุดนะคะ กินช่วงเช้าเพราะเราต้องใช้แรงงานนะคะ ในการกินนะคะ วันนี้ก็ขอกินนะคะ ไม่ได้พูดอะไรเยอะๆนะ ก็เผ็ดนะคะ เอาหูหมูนะคะนี่เป็นหูหมูนะคะ เอามาจิ้มน้ำจิ้มของเขาก็มีนะคะ อุ้ยรู้สึกนะคะ อร่อยอร่อยไปด้วยกันนะคะ นี่นะคะแซ่บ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 ลงตัวเดี๋ยวขอจับกล้องให้มันดูชัดๆหน่อยนะคะ อันนี้ชัดแล้วนะคะ อันนี้ฮอทดอกนะคะกับเกี๊ยวนะคะ กินคู่กันได้เพราะมีน้ำจิ้มอยู่แล้วนะคะ อันนี้ส้มตำปูนะคะ ปูปลาร้านะคะ อร่อยนะคะ ขอใช้ กินแบบกับขนมจีนนี่นะสุดยอดไปเลย อร่อยไปเลยนะคะ อันนี้ก็หูหมูนะคะ กินของอร่อยก็มีความสุขนะคะ ความสุขมากๆนะคะ ใส่เอาขนมจีนไปด้วยนะคะ กินคู่กันไปเลยนะคะ ของอร่อยอร่อยนะคะ อันนี้นะคะกินแล้วก็มีความสุขตลอดนี่เอาใบโหระพาบ้านนะคะ ปลูกเองนะคะ ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็ ปลอดสารพิษนะ กินแล้วก็ลูดเอาเลย กินกับนี่นะคะ ส้มตำนะคะ ก็เข้าคู่กันได้เลยนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อันนี้ก็กินกันได้เลยส้มตำแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอร่อยมากๆนะคะ กินแบบมีความสุขค่ะ แหมน้ำลายไหลนะคะ กินกันได้เลยนะคะ ใครเห็นก็คงน้ำลายไหลเหมือนเรานะคะ นี่นะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กปลาดุกค่ะ เป็นตัวเล็กๆนะคะ ต้มยำนะคะ เป็นปลาดุกตัวเล็กแบบเขาเรียกปลาดุกท้องนานะคะ เอามาต้มยำ มันก็จะอร่อยเป็นธรรมดานะคะ ใครอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่นะคะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ ดูทางนี้นะคะ ส้มตำของเราก็เป็นอาหารหลักนะคะ ที่อร่อยลงตัวเลยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ จะกินอะไรก็แล้วแต่นะคะ กินของที่เราอยากกินนะคะ ของที่เราชอบ มันก็จะทำให้เรามีความสุขนะคะ กินผักเยอะๆนะคะ ดีมากนะคะ ผักเยอะน่ะเป็นผักที่มีวิตามินนะคะปลอดสารพิษ ที่เราปลูกเอาไว้นะคะ มีประโยชน์นะคะ อันนี้ก็คู่กันได้เลยนะคะ มีผักก็กินกับน้ำพริก นี่นะคะ น้ำพริกปลาทูปลาร้านะคะ จิ้มลงไปเลยนะคะ แล้วก็เข้าปาก แล้วก็เคี้ยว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 ให้อร่อยเลยจ้า สงสัยข้าพเจ้าจะเป็นหวัดแล้วนะคะ นี่นะคะ เอามากินอีกนะคะ นี่ฮอทดอกของเรานะคะ ก็นี้มาใส่เลยนะคะ โอ้ น้ำจิ้มฮอทดอกมีนะคะ แต่ว่าไม่ต้องไปแกะมากหรอกนะคะ มันถ้วยมันจะเยอะนะคะ เรากินพอประมาณนะคะ กำลังแกะอยู่นะคะ เป็นน้ำจิ้มแบบซีอิ๊วซีอิ๊วหรือเปล่าเนี่ยนะคะอร่อยอร่อยนะคะลงตัวไปด้วยกันนะคะของอะไรอร่อยนะคะเราก็ ชอบกินนะคะของอร่อยอร่อยนะคะชอบกินนะคะแล้วมันทำให้เราอิ่มท้องนะคะสบายสบายเวลาเราหลับเราก็สบายสบายนะคะอันนี้นะคะฮอทดอกจิ้มกับน้ำจิ้มเลยนี่ค่ะจิ้มแล้วนะคะอร่อยอร่อยนะคะ นี่ค่ะเข้าปากเรียบร้อย อร่อยสุดยอดเลยค่ะนะคะอร่อยสุดยอดเลยนะคะน้ำจิ้มเขาอร่อยนะน้ำจิ้มเขาทำอะนะคะจิ้มกับฮอทดอกนี่น้ำจิ้มเขาอร่อยมากนะคะ กินไม่รู้เบื่อนะกินเล่นๆก็สบายๆนะคะ นี่เรามีอาหาร พร้อมนะคะมานั่งกินด้วยกันเลยนะคะอาหารก็พร้อมนะคะมาพูดคุยนะคะจิ้มนะคะฮอทดอกแหมแซ่บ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 เอากินเข้าไปแล้วนะคะแซ่บอยู่ตลอดเวลาของอร่อยมันต้องแซ่บหูหมูในประจำเราเขาจะมาขายหน้าบ้านนะคะหูหมูนี่นะคะเราก็เป็นรถนะคะรถมาแล้วเราก็ต้องพอเขามาตรงไกลๆแล้วเราก็เรียกเขานะคะ ซื้อหูหมูนะคะมันมีทั้งเนื้อ หัวหมูก็มีนะคะหรือว่าหูหมูนะคะ นี่นะคะอร่อยนะคะ อร่อยเวลานี้แหละค่ะเป็นเวลาที่เรากิน กินแล้วก็อร่อยอร่อย อร่อยไปตามเวลา ดีค่ะ หมูนี้นะคะกินไปด้วยหาวไปด้วยนะคะ อร่อยนะคะ เราเห็นนะคะก็เนี่ยส้มตำเป็นอาหารหลักนะคะ ของคนไทยเลยนะคะ ไอ้ส้มตำนี่นะคะมันมีส้มตำรวมส้มตำปูส้มตำทะเลนะคะมันเป็นอาหารที่ไม่เบื่อกินได้ทุกวันนะคะ ไม่เบื่อนะคะมันออกรสแซ่บแซ่บแซ่บนะคะ มันก็คนก็กินได้ทุกวันนะคะทุกวันมันไปถึงไหนก็แล้วแต่นะคะนี่นะ หัดแล้วแตงกวานะคะใบใหญ่นะคะกินแตงกวาไปด้วยนะคะพร้อมผักพร้อมผักนะคะ นี่นะคะก็จะมีผักกาดขาวกระหล่ำนะคะนิดหน่อยนี่ส่วนมากก็จะเป็น ใบโหระพานะคะไม่ใช่ใบกะเพรานะคะอันนี้ใบโหระพาแต่ว่าเขาจะใบใหญ่หน่อยนะคะใบโหระพานะคะ ใบใหญ่และอร่อยนะคะ นี่แหละค่ะกินกันได้เลยนะคะ นี่นะคะอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บถึงใจแซ่บลงตัวนะคะอันนี้นะคะเมื่อกี้เนี่ยใช้มือไม่ค่อยได้นะคะเพราะนิ้วมือนะคะมันแสบเพราะไปโดนมีดนะคะมีดบาดนะคะโอ้กินกำลังอร่อยเลยมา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 กินกันได้เลยจ้า กินกันทุกวันทุกวันก็ทำให้จิตใจ ผ่องใสนะคะร่างกายแข็งแรงกินอาหารที่อร่อยก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงชอบสิ่งไหนเราก็ซื้อสิ่งนั้นนะคะหรือว่าถ้าของมันแพงเราก็ เอามาทำเองก็ได้นะคะทำเองเราถ้าเรารู้สูตรนะคะทำเองสบายๆนะคะอยากจะกินเผ็ดหรืออยากจะกินน้ำจิ้มอร่อยอร่อยหรือว่าแซ่บๆนะคะก็กินได้นะคะหูหมูจิ้มน้ำจิ้มนะอร่อยมากนะคะเพราะว่าหมูนึ่งเนี่ยค่ะเราซื้อเขาเนี่ยค่ะเขาจะนึ่งแบบว่านุ่มน้ำจิ้มเขาก็ทำ แซ่บอร่อยค่ะนี่ดูกันไปเลยค่ะอร่อยแค่ไหนก็ลงตัวนะคะ โอ้เนี่ยค่ะกำลังอร่อยไม่พูด ร่ำทำเพลงแล้วนะคะก็กินอย่างเดียวนะคะเพราะความอร่อยเราก็กินอย่างเดียวนะคะ อร่อยหลายๆอย่างนะคะ นะกินกันอย่าน้ำลายไหลกันนะคะ กินนะคะผักเรามีแค่นี้เราก็กินได้นะคะส่วนมากเป็นคนที่ชอบใบโหระพามากนะคะ ใบโหระพามันทำให้เรากินได้อร่อยนะคะมันปลอดสารพิษนะคะมันก็จะร้อนในร่างกายแล้วมีกลิ่นหอมนะคะค่ะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ขอทุกท่านจงมีความสุขนะคะ นี่นะคะกินแล้วนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีต่อกันนะคะ กินพร้อมผักนะคะไปด้วยนะคะ กินพร้อมผักไปด้วยนะคะจะรู้สึกว่าดีนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันและกันนะคะก็ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขค่ะเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยนะคะแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุนะคะ ของอร่อยอร่อยนะคะก็กินกันให้อร่อยไปเลยนะคะแล้วก็พูดต่อไปนะคะ นี่นะคะ อร่อยไหมจ๊ะอร่อยก็ต้องกิน ไม่อร่อยก็ต้องกินเพราะเราซื้อมาแล้วใช่ไหมคะ นี่พูดคุยกันไปด้วยนะคะกินแล้วพูดคุยไปด้วยค่ะ กินแล้วพูดคุยกันไปด้วยนะคะมันก็มีความสุขอย่างหนึ่งนะคะเหมือนกับเรากินคนเดียวก็มีเพื่อนร่วมกินกับเรานะคะที่ไหนได้เพื่อนก็อยู่ใน โทรศัพท์ทั้งนั้นนะคะออนไลน์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะนะคะขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะ ไปแล้วนะคะขอบ๊ายบายนะจ๊ะสวัสดีทุกท่านค่ะ เดินทางไปไหนขอให้พบสิ่งที่ดีบ๊ายบายจ้า